ครับนะเสร็จแล้วครับตุ้มดักปลากดตัวนี้เป็นงาไม้นะครับนะ นี่นะครับ งาไม้ก็จะ ประมาณนี้นะครับดูหน่อยนะครับ แบบนี้ไม่มีนะครับนะ นี่ครับ โดยรอบจะเป็นอย่างนี้นะครับนะเก็บงาน ละเอียดหน่อยนะครับนะของทำ ตุ่มหลังหนึ่งใช้เวลา อย่างน้อย 2-3 วันเลยนะครับนะ ยากมาก นะครับ ผมใช้ ตะข่ายผ้าเขียวชั้นในแล้วก็ ไดลอน สีดำ PVC นะครับชั้นนอกครับนะ นี่เลยครับ น้ำหนักจะเบาครับนะนี่ ถ้าผลงานก็ ดูติดตามผมที่เฟซเหยื่อตกปลาสังทองหรือที่ TikTok ได้เลยนะครับนะมีผลงานให้ชมตลอดครับเข้าไม่เข้าดูกันที่ ผลงานนะครับ